สวัสดีค่ะ Oohham นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่า ที่เห็นหน้ามันๆเยิ้มๆ เต็มไปด้วยเหงื่อนะคะ เพราะว่าเพิ่งปั่นจักรยานเสร็จค่ะ วันนี้ลิงนะคะ หรือวิงนั่นเอง หลับช้ามาก คือถ้าเกิดใครติดตาม Facebook ของ Oohham นะคะ จะเห็นว่า Oohham เนี่ยอินกับวิตามินตัวนี้มากเลย R Square อีกครั้งนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง วิตามินและอาหารเสริมของนูสกินนะคะ ผ่านการวิจัยและทดลองจากสถาบัน Life Gen นะคะ เป็นสถาบันเก็บคลังยีนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้ถูกครอบครองโดยนูสกินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกานะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราได้จดทะเบียนอยู่ใน PDR นะคะ ซึ่งเป็นตำราของแพทย์ทั่วโลกที่ต้องใช้กันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าคุณภาพคับกล่องค่ะ อีกครั้งนะคะ R Square 1 เดือนนะคะ จะประกอบด้วยแบบนี้นะคะ เป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้นะคะ เปิดออกมา ก็จะมีตัว Night ตัว Night นี้นะคะ จะมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น บรอกโคลี แล้วก็ส้มนะคะ เวลาเราหลับเนี่ย มันก็จะไปทำการดีท็อกซ์ร่างกาย ทำให้เราหลับสบายนะคะ หลับสนิท ตื่นมาเราก็จะขับถ่ายคล่อง มันก็จะมาพร้อมตัวนี้ค่ะ ตัว Day ค่ะ ที่ Oohham เคยบอกไปแล้วนะคะ ตัว Day เนี่ยมันจะช่วยทำให้เรา refresh แล้วก็มี energy ทั้งวันนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของโสมนั่นเองค่ะ อันนี้คือเซต1เดือนนะคะ อยู่ในแพคเกจจิ้งแบบนี้ ซึ่งถ้า1เซตคุณจะทานได้3เดือน หารออกมาแล้วตกแค่วันละ100กว่าบาท เราอย่าปล่อยให้ร่างกายหรือสุขภาพเราทรุดนะคะ แล้วเราไปรักษา เรามาป้องกันด้วยวิตามินเทพ R Square ตัวนี้เลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ทักมาเลยค่ะ เพราะมีของแถมนะคะ มีของแถมที่เป็นวิตามินที่เลิศมากๆอีกตัวหนึ่ง อุบไว้ก่อนนะคะ ไม่อยากบอก โอเคค่ะ สนใจทักมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากแข็งแรงอึดถึกต้องทานอะไรคะ วิตามินเทพ R Square ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ